โควิดเนี่ยหลักๆเนี่ยก็คือติดจากละอองฝอยนะครับที่เราได้สัมผัสนะครับจากคนที่ติดเชื้อนะครับซึ่งละอองฝอยเนี่ยก็มาจากการพูดนะครับผมหรือว่าที่แบบว่าถ้าอาจจะโดน สารคัดหลั่งเช่นน้ำลายน้ำมูกอะไรเงี้ยครับของผู้ติดเชื้อนะครับก็ทำให้ติดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือ1ก็คือว่าอย่าไปสัมผัสไอ้พวกเนี่ยนะครับละอองฝอยหรือว่าน้ำมูกอะไรเงี้ยของผู้ป่วยนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าโควิดเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ป่วยบ้างถูกไหมครับเพราะมันมองไม่เห็นนะครับเช่นเห็นหน้าคนนี้เฮ้ยนี่เป็นโควิดแน่นอนเราจะได้หนีจริงๆก็คือเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่หน้ากากเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าหากว่าเราใส่หน้ากากไว้ตลอดเวลาเนี่ยครับแม้ว่าเราจะอาจจะไปโดนละอองฝอยไอ้พวกน้ำลายหรืออะไรเงี้ยครับก็มีโอกาสที่มันจะโดนหน้ากากก่อนป้องกันไม่ให้ถึงเรานะครับเราก็จะลดโอกาสติดเชื้อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับทุกคนเลยจริงๆใส่หน้ากากนะครับทั้งคนที่คิดว่าตัวเองจะป่วยหรือคนเสี่ยงไม่เสี่ยงก็ตามเพราะว่ามันเป็นเหมือนสิ่งที่เราช่วยกันทำนะครับเพื่อสังคมให้ทุกคนปลอดภัยนะครับเพราะว่าถ้าทุกคนใส่หน้ากากไว้เนี่ยหนึ่งก็คือว่าเราก็มีถ้าเชื้อเข้ามาเราก็จะโดนได้รับโอกาสได้รับน้อยลงแต่สองก็คือว่าเวลาเราพูดออกไปถ้าเกิดเราเกิดป่วยขึ้นมาเนี่ยครับไอโอกาสที่ละอองฝอยน้ำลายของเราจะออกไปก็จะน้อยลงเพราะมีหน้ากากกันไว้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าเชื้อโควิดเนี่ยครับเมื่อเราย้อนกลับไปเทียบกับตอนปี 2020 นะครับกับตอนนี้เชื้อมันติดได้ง่ายขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมที่เราแนะนำว่า ใส่หน้ากากชั้นเดียวนะครับตอนนี้เราอยากจะแนะนำให้ใส่หน้ากาก2ชั้นแทนนะครับผมโดยหน้ากาก2ชั้นเนี่ยใส่ยังไงก็คือชั้นแรกเนี่ยนะครับที่ติดหน้าก่อนเนี่ยใส่เป็นหน้ากากอนามัยนะครับใส่เป็นหน้ากากอนามัยส่วนชั้นที่2เนี่ยนะครับใส่เป็นหน้ากากผ้านะครับทับหน้ากากอนามัยเข้าไปอีกทีนะครับทำไมต้องใส่อย่างนี้ก็เพราะว่าการที่เราใส่หน้ากากผ้าเนี่ยครับทับหน้ากากอนามัยเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้หน้ากากอนามัยเนี่ยมันกระชับกับหน้าเรามากขึ้นนะครับพอหน้ากากกระชับกับหน้ามากขึ้นเนี่ยไอ้พวกลมที่มันจะลอดเข้ามาตามขอบๆเนี่ยครับที่มันอาจจะพาเชื้อเข้ามาเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับมันก็จะทำให้หน้ากากกรองได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสติดเชื้อก็จะลดลงนะครับอันนี้ก็ลองสังเกตดูก็ได้ครับเหมือนหน้ากากแบบว่าที่คุณหมอใส่ครับที่มันจะเป็นอันใหญ่ๆอย่างนั้นนะครับอันนั้นมันจะเป็นหน้ากากทางการแพทย์ที่เรียกว่า N95 อะไรเงี้ยครับอันนั้นเนี่ยมันจะแน่นมากเลยครับมันจะซีลติดเลยเพื่อที่จะให้มีอากาศเข้านะครับแต่ว่าไอ้หน้ากากอย่างเงี้ย มันทรมานมาก <laughs> ก็คือถ้าเราใส่ทุกวันเนี่ยเราอาจจะทนไม่ได้นะครับแต่ว่าคุณหมอเนี่ยต้องใส่เพราะว่าถ้าต้องเจอคนไข้ก็จำเป็นที่จะต้องอดทนนะครับแต่ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกโรงพยาบาลนี่ครับมันร้อนๆอะไรเงี้ยไม่ไหวก็แนะนำใส่เป็น2ชั้นแบบนี้นะครับคือหน้ากากอนามัยแล้วก็หน้ากากผ้านะครับโอเคถัดจากเรื่องหน้ากากแล้วเนี่ยก็คือเรื่องที่เคยเล่าให้ฟังว่าเชื้อมันอาจจะอยู่ตามที่ต่างๆนะครับแล้วถ้าเรามือไปสัมผัสเนี่ยแล้วเกิดมาโดนหน้าเนี่ยมันก็จะมีโอกาสติดเชื้อขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องล้างมือทุกครั้งนะครับก่อนที่จะเอามือเนี่ยมาสัมผัสหน้านะครับหรือว่าก่อนจะกินข้าวเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่เวลากินข้าวมือก็จะไปโดนอาหารหรือโดนหน้าได้นะครับโดยการที่จะล้างมือเนี่ยก็มี2วิธีให้เลือกนะครับ วิธีแรกก็คือการใช้แอลกอฮอล์นะครับต้องแอลกอฮอล์ที่เข้มข้นมากกว่า 70% ขึ้นไปนะครับก็ถูจนแห้งนะครับอันที่2ก็คือการล้างมือด้วยสบู่นะครับผม ล้างมือด้วยสบู่ก็สบู่อะไรก็ได้นะครับฆ่าโควิดได้หมดนะครับก็ให้ล้างอย่างน้อยสัก20วินาทีล้างสัก20วินาทีครับก็จะสะอาดครับโดยเฉพาะตรงนี้ก็จะต้องขอฝากไปทางถึงกลุ่ม ผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับเพราะว่าปกติอาจจะต้องใช้มือในการคลำนู่นนี่นั่นบ่อยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการที่จะล้างมือบ่อยๆครับผมก็นอกจากหน้ากากกับการล้างมือแล้วนะครับวิธีป้องกันอีกอย่างก็คืออย่างที่บอกว่าถ้ามันไม่มีคนอยู่ตรงนั้นเนี่ย <laughs> เราก็จะไม่ติดโควิดเนี่ยหรอไหมครับเพราะมันไม่มีคนติดเชื้อมาแพร่ให้เราเพราะนั้นก็ต้องพยายาม อย่าไปอยู่ในที่ที่มันแบบพลุกพล่านมากหรือว่าคนแน่นมากนะครับผมถ้าเป็นอยู่ในที่ที่คนแน่นมากยังไงเนี่ยก็ต้องดูว่าสถานที่นั้นเนี่ยแบบว่ามันมีการถ่ายเทอากาศดีนะครับเพราะว่าโควิดเนี่ย แม้ว่าเราไม่ได้คุยกันพูดคุยกันนะครับแต่ว่าถ้าเราอยู่ในห้องที่มันอากาศปิดนะครับ30นาทีด้วยกันเนี่ยนั่งห่างกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อผ่านทางอากาศได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงที่อากาศปิดนะครับโดยที่อากาศปิดนี่ก็เช่นห้องปรับอากาศนะครับหรือว่าแม้แต่รถตู้รถทัวร์อะไรเงี้ยครับคืออันเนี้ยเข้าใจว่าหลายๆคนก็คงต้องเดินทางด้วยรถตู้รถทัวร์นะครับไม่มีทางเลือกก็เพราะฉะนั้นตอนที่ขึ้นรถตู้รถทัวร์เนี่ยแนะนำว่าให้ใส่หน้ากากให้ดีนะครับรัดให้แน่นนะครับแล้วก็อย่าพูดอย่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม ที่เป็นประเด็นที่แบบว่าเป็นเหมือนทริคนะครับที่จะช่วยป้องกันการติดเชื้อเราได้ดีคือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะติดโควิดจากคนใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเวลาเราอยู่กับคนใกล้ชิดเนี่ยเราก็จะ ทำนู่นทำนี่ใกล้กันนะครับหลายๆครั้งก็ถอดหน้ากากนะครับเพราะคิดว่าปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะตอนกินข้าวเนี่ยจะเป็นโอกาสที่ติดเชื้อได้เยอะมากเลยเพราะทั้งคู่เนี่ยถอดหน้ากากเพื่อกินข้าวแล้วคนเราเวลากินข้าวก็พูดคุยกัน ครับใกล้ชิดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลองสังเกตว่าเพื่อนๆของเราเริ่มติดโควิดหรือยังนะครับปกติโควิดเนี่ยมันจะค่อยๆวิ่งมาอย่างเงี้ยครับคือจากวงเพื่อนเพื่อนที่ห่างไปหน่อยสักพักก็จะวิ่งเข้ามาหาเพื่อนที่ใกล้ตัวอะไรเงี้ยครับแล้วสักพักก็จะวิ่งมาถึงเราเพราะฉะนั้นให้เราสังเกตว่าถ้าวงโควิดเนี่ยมันเริ่มเข้ามาใกล้ๆเนี่ยช่วงนั้นอาจจะต้องระวังหน่อยว่าในการจะเจอเพื่อนหรืออะไรเงี้ยให้คอยสังเกตว่าเอ้ยคนไหนมันจะไปติดมาแล้วบ้างหรือเปล่าเพราะมันจะค่อยๆถัดมาทีละวงทีละวงทีละวงครับผมก็จริงๆแล้วการตรวจโควิดเนี่ยมันก็แบบมีหลายวิธีเลยนะครับแต่ว่าในที่นี้จะขอพูดเฉพาะ2วิธีหลักๆที่เราใช้กันในประเทศไทยนะครับวิธีแรกเนี่ยก็คือวิธีที่เรียกว่าการตรวจสารพันธุกรรมของโควิดนะครับที่เรียกว่า RT-PCR นะครับน่าจะเคยได้ยินกันนะครับผม ก็อันเนี้ย มันจะเป็นการตรวจที่ทำได้เฉพาะในห้องปฏิบัติการนะครับของโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกที่มีห้องปฏิบัติการนะครับผมก็คือการตรวจอันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นการตรวจที่เป็น มาตรฐานสูงสุดของการตรวจโควิดนะครับหรือว่าที่เรียกว่าเป็น gold standard นะครับก็คือมีโอกาสสูงมากๆครับที่จะเจอเชื้อได้อาจจะเกินแบบ 99% อะไรเงี้ยครับถ้าตรวจด้วยวิธีถูกต้องวิธีที่ตรวจเนี่ยก็คือจะมีบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนะครับก็มาแยงจมูกเรานะครับหรือแยงคอนะครับหรือว่าเอาน้ำลายเราอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราไปตรวจที่ไหนแล้วเขาใช้วิธีอะไรนะครับแต่ว่าการตรวจ PCR เนี่ยต้องตรวจที่ ต้องส่งผลไปตรวจในห้องปฏิบัติการเท่านั้นนะครับไม่มีแบบว่าทำกันอยู่ต่อหน้าอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นการตรวจที่แม่นยำที่สุดแต่ว่ามันจะใช้เวลานานกว่านะครับก็จะเป็นหลักชั่วโมงหรือบางครั้งอาจจะต้องรอเป็นวันนะครับรวมถึงราคาแพงกว่านะครับก็ราคาจะเป็นตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปอะไรเงี้ยครับอันนี้คือการตรวจ PCR ซึ่ง PCR เนี่ย ตอนนี้เราจะใช้กันในกรณีที่แบบว่า จะตรวจยืนยันผู้ป่วยเช่นจะต้อง นำผู้ป่วยเข้าไปรักษาในหอผู้ป่วยโควิดอะไรเงี้ยครับเราก็จะตรวจยืนยันด้วย PCR เพื่อแบบว่าให้มั่นใจว่าผู้ป่วยเนี่ยป่วยจริงๆอะไรเงี้ยครับถ้าเข้าไปในหอผู้ป่วยแล้วเนี่ยจะได้เป็นผู้ป่วยจะได้แบบว่าไม่ใช่แบบว่าตรวจผิดแล้วเกิดเข้าไปแล้วมันจะติดเชื้ออะไรเงี้ยครับอันนี้คือวิธีที่1คือ PCR นะครับที่เป็นมาตรฐานสูงสุดส่วนวิธีที่2เนี่ยก็คือเป็นเรียกว่า ATK นะครับหรือว่า Antigen Test Kit วิธีนี้จะเป็นวิธีที่แพร่หลายที่สุดนะครับเพราะว่าราคาถูกทำได้เร็วนะครับแล้วก็คนทั่วไปสามารถทำเองได้นะครับก็ ATK เนี่ยตอนนี้คือสามารถหาซื้อได้ทุกที่นะครับแม้แต่ Shopee Lazada ก็ยังกดซื้อได้ครับผมก็การตรวจ ATK เนี่ยก็มี 2 วิธีเหมือนกันก็คือ 1 ก็คือการที่แยงจมูกนะครับหรือการที่ใช้น้ำลายนะครับผมโดยที่ ATK เนี่ยก็มีความแม่นยำและความไวเนี่ยอาจจะต่ำกว่าตัว RT-PCR บ้างนะครับแต่ว่าถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับผมและที่สำคัญคือใช้ได้ง่ายนะครับผมคนทุกคนสามารถทำเองได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราตรวจ ATK ไปแล้วเกิดเราไม่มั่นใจเนี่ยเราอาจจะตรวจซ้ำได้อีกใน3วันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะทำให้มันสามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็สุดท้ายแล้วในภาพรวมเนี่ย มันก็เลยมีประสิทธิภาพที่แบบใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยอยากจะแนะนำให้ตรวจทาง ATK เนี่ยเป็นวิธีหลักนะครับเพราะว่าถ้าเราตรวจ ATK แล้วเรารู้ว่าป่วยเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ารับการรักษาเป็น Home Isolation ได้เลยครับผม แล้วก็มันสามารถทำได้เร็วไม่ต้องไปรอคิวไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลให้เสียเวลาไม่มั่นใจก็ทำซ้ำอะไรเงี้ยครับ เทียบกับทาง PCR ที่แบบถ้าเราทำวันนี้ใช่ไหมครับเราไปโรงพยาบาลครึ่งชั่วโมง <laughs> ต้องไปทำซ้ำอีกครึ่งชั่วโมงเงี้ยแล้วขับรถไปอีกเป็นชั่วโมงเงี้ยมันก็จะมีความลำบากอะไรเงี้ยครับผม
ครับสวัสดีครับผมกิตพงษ์เตชะพีนะครับเป็นคนตาบอดวันนี้จะมาสาธิตการใช้ชุดตรวจ ATK ในรูปแบบการตรวจหาเชื้อพันธุกรรมโควิด -19 โดยจากโพรงจมูกนะครับซึ่ง ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ได้รับความนิยมเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งหลายๆท่านก็จะรู้จัก ในการสวอปอะไรอย่างนี้เนาะในกล่องอุปกรณ์ก็จะมีนะครับก็คือ จะเป็นน้ำยานะครับน้ำยากับ กลวยนะครับ ขออภัยอันนี้คือกลวยนะเดี๋ยวผมขอแกะออกมาก่อนเนาะอันนี้อยู่ในถุงอาจจะไม่ชัด นะครับอันนี้จะมีอันนี้เขาเรียกว่ากลวยไม่ใส่น้ำยานะครับ แล้วก็จะมีเป็น น้ำยานะครับอันนี้ ต้องบิดออกมาแล้ว กรอกน้ำยาลงไปในตัว หลอดนะหลอดทดลองนะครับ ซึ่ง เราจะหยอดน้ำยาต่อเมื่อ เรามีการ แหย่จมูกจากก้านเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือ ชุดตัวก้านตรวจโควิด -19 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะยังไม่แกะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ปนเปื้อนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ แท่นตรวจนะครับที่เป็นพลาสติกนะแต่อันนี้จะสั้นกว่า ตัวที่เป็นแบบตรวจน้ำลายนะครับก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเนาะแล้วก็จะมีให้หยดน้ำยานะครับ โอเคครับผมก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือตัวคู่มือนะครับอันนี้อย่างสุดท้ายก็คือเอกสารคู่มือ ที่การใช้อุปกรณ์และข้อควรระวังต่างๆนะครับในทาง วิทยาศาสตร์นะครับซึ่ง อันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับคนตาบอดเราเข้าถึงไม่ได้นะครับก็คือ จะเป็นในรูปแบบเอกสารนะครับเป็นเอกสารในรูปแบบกระดาษนะครับก็ข้อเสนอนะครับก็อยากให้ทาง ผู้ผลิตนะครับชุดตรวจ ATK นะครับหลายๆที่ก็ ทุกยี่ห้อนะครับก็ให้มีการ ทำ QR code นะครับแล้วก็มีการใส่ข้อมูล พวกคู่มือการใช้นะครับและข้อควรระวังต่างๆในรูปแบบ QR code นะครับเพื่อคนตาบอดจะได้สแกนและอ่านในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้นะครับอันนี้ก็จะช่วยในการใช้อุปกรณ์ โอเคครับก็เริ่มกันเลยนะครับก็อันดับแรกนะครับอันนี้แนะนำเพื่อนๆคนตาบอดเนาะถ้าเจอ ยี่ห้อ ลองสังเกตตรงกล่องนะครับมันจะมี เหมือนที่เขาเจาะไว้นะครับแต่มันไม่ได้เจาะแบบให้เห็นชัดเจนเนาะให้เรานำหลอดนะครับหลอดทดลองที่เป็นเอาไว้ใส่น้ำยาเนี่ยเจาะลงไปในกล่องเพื่อจะปักกล่องไว้ไม่ให้มันหกนะครับ ซึ่งยี่ห้อที่ผมกำลัง อธิบายอยู่เนี่ยมันจะเป็น ตัวหลอดเนี่ยข้างบนมันจะเป็น อารมณ์เหมือนฝาปิดเป็นเหมือนบานพับเลยเนาะมันจะไม่ได้แยกเหมือนบางยี่ห้อนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกกับเรานะครับ ถ้าปักลงไปแล้วนะครับก็ให้มาจากการน้ำยาก่อนนะครับก็คือ มันจะมีให้บิดนะครับบิดออกเลยนะ โอเคครับมันจะบิดน้ำยานะครับเพื่อ เราเอามาบีบใส่ หลอดทดลองนะครับเมื่อเราเตรียมน้ำยาใส่หลอดทดลองอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอ เคลียร์ขยะแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆคนตาบอดนะครับว่า อุปกรณ์พวกนี้นะครับใช้เสร็จแล้วต้องเก็บแล้วก็จัดการให้ดีนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากเป็น ขยะที่ ผ่านการ ทดลองนะครับเดี๋ยวว่าเป็นขยะติดเชื้อนะครับ โอเคครับก็เมื่อเราผสมน้ำยาอะไรเสร็จแล้วนะครับก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนสำคัญนะครับก็คือการแยงจมูกนั่นเองนะครับก็ จะมี กระดาษเป็นถุงพลาสติกนะครับ ซึ่งจะบรรจุตัวก้าน แหย่จมูกไว้นะครับ โอเคครับเมื่อออกมาแล้วนะครับ ตัวก้านนะครับจะเป็นลักษณะ สำลีอยู่ตรงปลายนะครับแล้วก็จะมีให้เราจับนะครับตัวชุดตรวจชุดนี้นะครับก็ให้ นิ้วชี้ของเรานะครับอยู่ตรงร่องนะครับอยู่ตรงร่องมันจะมีคลึกให้เราจับเนาะเป็นเหมือน เป็น เหมือนเขาเรียกเป็นตัวนูนนะครับให้เราจับนะครับให้จับตรงให้เอานิ้วนะครับนิ้วชี้ที่จะอยู่ด้านในสุดที่จะชนกับจมูกเราให้ แปะไว้ตรงขอบด้านนี้นะครับ โอเคครับก็วิธีการนะครับก็ให้เงยหน้านะครับแล้วก็แยงจมูกนะครับ ข้างนี้ นะครับก็แยงจมูกเสร็จแล้วนะครับก็ให้เอาไป ใส่น้ำยานะครับ แล้วก็ให้คนไม้กับน้ำยานิดนึงนะครับก็ตัวโควิดเมื่อไหร่ก็น้ำตาไหลทุกครั้งนะครับ ก็ให้ทิ้งไว้ประมาณ2นาทีนะครับทิ้งไม้ไว้เพื่อให้ตัว เชื้อเขาเรียกว่า สารที่สารคัดหลั่งที่อยู่ในจมูกเราให้ได้ไปผสมกับตัวน้ำยา ตรวจเชื้อโควิดนะครับ ครับเมื่อได้ครบ2นาทีนะครับก็จะ ดึงไม้ออกนะครับแล้วก็นำก้านที่แหย่จมูกนะครับเก็บใส่ ตัว ถุงนะครับที่เขาให้มาเนาะให้เราเก็บไว้นะครับเพราะว่านี้ถือว่าเป็น ตัวเขาเรียกว่าเหมือน ขยะที่อันตรายนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ดึงตัวแถบนะครับที่เป็นพลาสติกแล้วออกมานะครับเพื่อ เราจะได้หยดน้ำยานะครับ ก่อนที่เราจะหยดน้ำยานะครับให้ปิดนะครับ ปิดตัวจุกนะครับที่ ตัวหลอดน้ำยาก่อนนะครับแล้วก็ เขย่าแล้วก็ นิดหนึ่งนะครับแล้วก็นำมาบีบ มันจะมีอันนี้เพื่อนๆคนตาบอดนะครับถ้าลองซื้อมาจับดูเนาะมันจะมี2ช่องเนาะก็คือช่องที่เป็น ช่องสั้นๆนะครับอันนี้เอาไว้หยดน้ำยานะครับแล้วช่องที่ยาวๆเนี่ยอันนี้อย่าหยดน้ำยานะครับมันเป็นช่องเอาไว้อ่านค่านะครับซึ่งข้างในเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนกระดาษทางวิทยาศาสตร์ในการตรวจหาเชื้อนะครับ โอเคครับก็หยดน้ำยานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บ ครับหยดน้ำยาเสร็จแล้วก็ต่อไปก็วางทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะครับ 10-15 นาทีอันนี้ให้ ก่อนที่จะตรวจนะครับก็ให้ผู้ช่วยนะครับที่มองเห็นอ่านคู่มือ ให้ฟังเนาะว่าแต่ละรุ่นยี่ห้อ ไว้กี่นาทีนะครับ ครับผมก็ผ่านไป15นาทีนะครับก็เมื่อกี้ก็ หยอดน้ำยาแล้วทิ้งไว้เนาะอันนี้มาดูผลนะครับเมื่อกี้ ผมให้ พี่ผู้ช่วยนะครับช่วยดูผลให้ ก็คืออย่างที่ผมบอกครับว่าชุด ATK นะครับ ในรูปแบบนี้ คือคนตาบอดเราไม่สามารถตรวจเองได้ 100% เนื่องจากเราอาจจะทำอะไรได้หมดนะครับแต่สุดท้ายเราก็ต้องอาจจะต้องหยิบตัวแถบ การทดลองเนี่ยไปให้คนมองเห็นช่วยดูให้หรือ ใครที่มีสมาร์ทโฟนก็อาจจะใช้การวิดีโอคอลแล้วให้ คนมองเห็นช่วยดูให้นะครับซึ่งอันเนี้ยก็ยังไม่พบเชื้อนะครับก็รอดตัวไปอีก1วันนะครับ อันนี้ก็เป็นการตรวจ ATK นะครับแบบง่ายๆเนาะอันนี้ถ้าใครที่ ไม่กล้าตรวจด้วยตนเองนะครับผมก็ ลองนะครับลองดูไม่ได้เจ็บอะไรเนาะก็คือ ทำตามที่อธิบายนะครับคร่าวๆไปเมื่อกี้นะครับ ครับประมาณนี้ครับผม
ตอนนี้นะคะก็เป็นรูปแบบที่2นะคะ เกี่ยวกับวิธีการตรวจโควิด ทุกคนอาจจะทราบว่าการตรวจโควิดด้วยการแยงจมูก ในรูปแบบที่1ไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้มาถึงรูปแบบที่2ค่ะ การใช้น้ำลายตรวจค่ะ บางคนรู้บางคนไม่รู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวดิฉันนะคะจะมาอธิบายให้ทุกคนรับทราบค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแท่นตรวจนะคะ รอผลประมาณ 15 นาทีนะคะในการตรวจ อันนี้ทุกคนรู้ไหมคะคืออะไร อันนี้ก็คือแผ่นที่เราไว้ถุยน้ำลายใส่ลงไปค่ะ พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันจริงๆแล้วนะคะ มันน้อยไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ นี่ก็คือแท่นตรวจนะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ 1 2 3 จริงๆเราต้องรอ 3 นาทีนะคะ ก็ผ่านไป 15 นาทีแล้วนะคะ ในการรอผลมาดูผลกันเลยค่ะ ว่าขึ้นกี่ขีด ก็ผลออกมาก็คือไม่ติดโควิดนะคะ แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ก่อนที่จะทำอะไรก็ต้องล้างมือ หรือจะว่าไปเที่ยวที่ไหน ก็รู้สึกว่าเราจะต้องตรวจโควิดหรือเปล่าในการเดินทาง หรือจะเป็นแบบแยงจมูก หรือตรวจแบบน้ำลาย มันก็จะมีผลบอกว่า 1 ขีด 2 ขีด เพื่อที่จะป้องกันตัวเอง ฝากทุกคนและเพื่อนๆทุกคนให้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมล้างมือ ด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ